สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันกับแม่จอยคือเก่านะคะ ที่ช่องของ Mae Joy Show เนาะก็ห่างหายไปโดนนะคะ <laughs> แบบโอ้ยโดนแฮงปีที่แล้วก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะเนาะมาปีนี้นะคะก็มาเฮ็ดสวนมันเนาะก็สิเริ่มลงคลิปคือเก่าเฮ็ดหยังคือเก่าให้นะคะ มาถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะก็เริ่มกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่านะคะเนาะกับปีนี้ก็เวียกงานก็หลายคือเก่านะคะ <laughs> เพิ่มมานะคะ เลี้ยงหมูนะคะเฮ็ดสวนมันเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แม่จอยสิพามาเบิ่งสวนมันแม่จอยนะคะพอดีเซาสวนได้ช้านะคะเนาะกะการปลูกมันก็บ่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ มันก็แล้งเนาะมาเจอเฮ็ดสวนปีแรกนะคะแม่จอยเฮ็ดมันปีแรกเลยนะคะ ก็มาเจอแล้งเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะคะก็บ่ได้ท้อนะคะ <laughs> แล้วก็บ่ได้ถอยนะคะ สู้นะคะเราก็ต้องสู้อยู่แล้วเนาะถ้าเราบ่สู้นะคะเราก็แพ้ <laughs> แม่นบ่ถ้าเราบ่สู้เราก็แพ้นะคะแม่จอยมาเฮ็ดมันปีแรกเนาะประสบการณ์ปีแรกนะคะก็เจอแล้งเป็นหยังต้องใส่มันสำปะหลังเนาะเพราะว่ามันสำปะหลังนะคะ ต้นพันธุ์บ่ได้ซื้อเนาะขอสวนพี่ป้าน้าอานะคะ แต่ถ้าเป็นใส่ข้าวโพดนะคะโอ้โฮแบบ ต้นทุนนี่แบบสูงแรงขนาดนะคะแม่จอยบ่สู้เนาะบ่สู้กับต้นทุนนะคะ แต่มันสำปะหลังแม่จอยยังสามารถเฮ็ดเองได้นะคะ เนาะ ก็เลยจำเป็นต้องใส่มันนะคะ แล้วก็ต้องเฮ็ดมัน เพราะว่า ปีหน้านะคะ ลูกก็ต้องเข้ามหาลัยแล้วก็ต้องใช้เงินหลาย แฟนหาเงินคนเดียวนี่แบบ บ่ทันแน่นอนนะคะเนาะแม่จอยก็ต้องมาเฮ็ดสวนนะคะ เพื่อช่วยกัน รายจ่ายมันเพิ่มเข้ามาเนาะแต่หาเงินคนเดียวมันก็หมุนบ่ทันนะคะ ต้องมาช่วยกันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มันแม่จอยนะคะ ว่าเป็นแบบใด <laughs> มันปลูกแล้งเลยนะคะ ปลูกแม่จอยปลูก 21 มกราแต่โตที่รอดตายอะมีหัวแล้วนะคะ ลงมีหัวลงไปแล้วนะคะเนาะตัวที่รอดตายนะคะ ปลูกได้ถ้ารวมเดือนเมษานี่3เดือนกว่าแล้วนะคะ ก็มีรอดอยู่แค่บ่ฮอด น่ะที่รอดเป็นต้นนะคะน่าสิประมาณครึ่งไร่ที่เหลือซ่อมนะคะ ที่เหลือซ่อม <laughs> ก็เพิ่งซ่อมไปเมื่อวันที่เห็นบ่ฮ้อนแฮงแล้งแฮงนะคะก็มีเมฆอยู่นะแต่บ่รู้ว่าสิตกให้บ่นะคะก็มีข่าวว่ามีพายุพายุก็รอลุ้นเนาะเห็นบ่ นั่งอยู่ในร่มนะคะนี่ เพราะว่าแม่จอยเอาสายน้ำหยดมาใส่ก็นั่งเฝ้าน้ำปล่อยน้ำเนาะช่วงเช้าๆแม่จอยก็สิลากสายยางนะคะ เอาน้ำรดทีละต้นทีละต้นทีละต้น ต้องเอาขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันลงทุนไปแล้วนะคะ บางคนอาจสิบอกว่า โอ้ย บ่เอาขนาดนี้ดอก ตายกะปะให้มันตายไปนะ สำหรับคนที่แบบลงทุนน้อยๆ นะคะ <laughs> มันพอ มันเว้าได้นะคะ แต่ว่า <laughs> ของข้อยนี่ เอ้ย เว้าบ่ได้ค่ะ บ่ยอมให้ตายนะคะ ถึงยังไงข้อยก็บ่ยอมให้ตาย ข้อยสิสู้ให้ถึงที่สุดเนาะ ก็หวังว่าพฤษภาฝนก็น่าสิมาแล้วนะคะ ก็พยุง พยุงซอยไปเนาะ สู้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนมันกันเนาะ นี่นะคะทุกคน แบบว่า แห้งแล้ง แบบแห้งเลย คือมันที่ปลูกไปอะ 21 มกรา ขึ้นแค่นี้แหละค่ะ เท่าที่เห็นอะ 13 ไร่อะ เนี่ย ขึ้นแค่นี้ ขึ้นแค่นี้จริงๆ นะคะ ข้างบนนู่น บ่ขึ้นเลย ได้มาซ่อมนะคะ ได้มาใส่น้ำหยด ได้เอาน้ำใส่ลากใส่ยาง รดเอานะคะ รดน้ำเอา หยอดน้ำเอานะคะ เพื่อรอฝน ตอนนี้ก็วันที่ 23 เมษานะคะ ก็คิดว่าซ่อมรอบนี้นะคะ น่าสิพฤษภาฝนน่าสิมาให้นะคะ เมษานี่บ่รู้ว่าสิมาหรือบ่นะคะ ตั้งแต่ปลูกมานะคะ ได้ฝนรอบเดียว ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ เนาะ บางคนอาจสิว่าต้องลงทุนขนาดแบบเอาน้ำมารดเลยเหรอ น้ำมาหดเลยเหรอเนาะ มันก็ต้องขนาดนั้นนะคะ เพราะว่ามันลงทุนไปแล้วเนาะ เฮาเช่าที่นะคะ แม่จอยเช่าที่ เฉพาะค่าเช่าที่กับค่าไถนะคะ เกือบ 40,000 39,000 นะคะ ยังบ่รวมจ้างปลูก เพราะว่าสวนนี้มีจ้างปลูกนะคะ มีจ้างตัดต้น มีแค่ต้นพันธุ์นะคะ บ่ได้ซื้อ ขอเขาเจ้าเนาะ ไปตัด จ้างคนไปตัด ไปตัดเอานะคะ ถ้ารวมค่าจ้างปลูกนำ จ้างตัดต้นนำ ก็ 40,000 กว่านะคะ ก็สินั่งเบิ่ง <laughs> มันตายไปโดยที่แบบบ่เฮ็ดหยัง มันก็เป็นไปบ่ได้นะคะ ทำใจบ่ได้ <laughs> ถ้าว่า ก็คือทำใจบ่ได้นะคะ เฮ็ดบ่ได้ คือสินั่งอยู่รอฟ้ารอฝนนะคะ รอฝนจากเทิงฟ้านี่คือบ่ได้แน่นอนนะคะ ทำใจบ่ได้ ต้องมาซ่อม แล้วก็เอาน้ำตรงนี้นะคะ เป็นสายน้ำหยดนะคะ ข้างบน เอาน้ำลากใส่ยาง แล้วก็รดน้ำเอานะคะ ข้างบนเนาะ แม่จอยเคยรดน้ำมาตลอดนะคะเนี่ย แต่ว่าทิ้งช่วงไป ช่วงนั้นไปปลูกอีกสวนนึงเนาะ แล้วอีกอย่างเฮาปลูกผิดช่วงคือกันนะคะ ที่จริงเฮาต้องปลูกประมาณพฤศจิกาก็ได้นะคะ ช่วงนั้นน่ะ มันสิขึ้นเป็นต้นแบบนี้แหละ มันก็สิรอดตายเนาะ แต่ว่าตอนนั้นเพิ่งเซาสวนได้ซ้านะคะ เขาบอกซ้า มันก็เลยบ่ทันการเนาะ ก็ปลูก แม่จอยซ่อมนะคะ เอามาปลูกซ่อม บางคนบอกว่าไถ ไถแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ก็ได้นะคะ ไถแล้วก็ปลูกใหม่ก็ได้ แต่ว่าก็ต้นทุนมันก็สิเพิ่มไปอีกนะคะ ก็เลยบ่ไถ ก็เลยเอามาซ่อมตามร่องเลย เพราะว่าดินมันบ่ได้แน่นนะคะ ดินมันยังโอเคอยู่ ดินมันยังหลวมอยู่ บ่ได้แน่น ดินมันยังฟูอยู่นะคะ ก็จะเอามาเสียบแล้วก็รดน้ำเอาเนาะ เท่ากับปลูกใหม่รอบสองนะคะ แต่โชคดีที่ว่าบ่ได้ซื้อต้นพันธุ์ แล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะ เจ้าของซ่อมเอง บ่ได้จ้างไผนะคะ เฮ็ดเองเลย รอบนี้รอบสองเนี่ย เท่ากับปลูกใหม่เลยนะคะ ข้างบนพุ้นน่ะ 10 กว่าไร่น่ะ ซ่อมเองนะคะ ซ่อมมื้อละสองสามแถว แล้วก็เอาน้ำรด สองสามแถวเอาน้ำรดนะคะ ก็กำลังเริ่มแตกเนาะ ก็มารอเบิ่ง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่าสิรอดบ่ <laughs> รอบสองนี่สิรอดบ่นะคะ สิเป็นแนวใดนะคะ นี่ สิเห็นเขียวทั้งสวนหรือว่า <laughs> สิเห็นเป็นต้นมันหลอนๆแบบนี้ก็รอเบิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่จอยมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึงเนาะ ที่เห็นเขียวๆนั่นคือปลูกเมื่อวันที่ 21 มกรานะคะ เนี่ย แค่เนี้ยที่รอดนะคะ ที่รอดแล้วก็เป็นต้นขึ้นมา บ่ฮอดครึ่งไร่ซ้ำมั้ง ที่มันรอดขึ้นมาเนาะ ก็เป็นต้น อันนี้เป็นพันธุ์อันน้องแบมนะคะ <laughs> น้องแบม คุณแบมนะคะ เพิ่นก็ตายไป เห็นบ่คะ ที่ตายไป นี่ อันนี้ที่รอดนะคะ ที่รอดขึ้นมาก็มีต้นใหญ่แน่ ต้นน้อยแน่เนาะ ก็เป็นต้นสูงๆ ต้นที่แบบนี้คือมีหัวแล้วนะคะ 3 เดือนเนาะ ยังบ่ได้ให้หยังนะคะ แม่จอยแช่ปุ๋ย แช่ปุ๋ยตอนที่สิปลูกอะเนาะ ซุมเจ้า ถ้าเกิดว่าเพิ่นรอดหมดนี่นะคะ โอ้ย ก็คือแบบสิดีแฮงนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวแม่จอยสิให้เบิ่งนะคะ อันนี้แม่จอยยังบ่ได้พ่นหยังเลยนะคะ ยังบ่ได้พ่นหยังเลย แค่แช่ตอนที่แม่จอยปลูกเนาะ นี่ เดี๋ยวแม่จอยสิให้ แม่จอยมาควักเบิ่งไปแล้วเทื่อนึงนะคะ แบบคือเห็นเขาเจ้าลงคลิปว่า ปลูก 2 เดือน 3 เดือนมันมีหัวเนี่ยนะ ก็เลยอยากเบิ่งมันเจ้าของว่า เบิ่งมา ก็เลยมาควักเบิ่งตัวที่มันรอดเนี่ย ว่ามันได้ 3 เดือนแล้ว มันก็ 3 เดือนแล้วเนาะ ก็เลือกเบิ่งที่ต้นที่แบบว่ามันสมบูรณ์แข็งแรงแน่นะคะ <laughs> ข้อยมาเบิ่งไปแล้วเทื่อนึง แต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายคลิป ข้อยแต่เสียดาย ข้อยบ่อยากกวนเพิ่นนะ นี่ก็เริ่มมีหัวแล้วนะคะ นี่ อันนี้ยังบ่ได้พ่นหยังเลยนะ ยังบ่ได้พ่นทางใบหยังสักอย่างเลยนะคะ แค่แช่ตอนที่แบบ แซ่ต้นพันธุ์ตอนสิปลูกหั้นนะ นี่นะคะ แล้วก็เห็นมีอัน นี่เห็นบ่ แล้วก็เห็นมีก้านไปนำพุ้นแหน่ บ่อยากกวนนะคะ แค่อยากเบิ่งซื่อๆ ว่า ที่เขาบอกว่ามัน 2 เดือน 3 เดือนมีหัวแล้วนะคะ เนาะ ก็เลยลองมาขวัดเบิ่ง กะหัวนี้ก็ใหญ่กว่านิ้วโป้งข่อยอยู่นี่ หัวนี้เนาะ นี่นะคะ ก็กำลังเริ่มมีหัวก็แค่นี้แหละค่ะ บ่อยากกวนหลาย <laughs> ให้เขาอยู่ของเขาเนาะ นี่นะคะ กะอันนี้เป็นขอเขามานะคะ พันธุ์ขอเขามาน้องแบมเนาะ คุณแบมนะคะ นี่ อันนี้คือที่รอดนะคะ นี่ที่รอด ถ้ารอดให้ข่อยจักแบบ ล็อกนี้มันเป็นมัน 4 ไร่นะคะ ล็อกสั้น ล็อกแถวสั้นเนี่ย 4 ไร่ 4 ไร่ ประมาณ 3-4 ไร่นะคะ น่าสิรอดให้ข่อยหมดเนี่ยเนาะ ข่อยก็บ่ต้องได้มาซ่อมใหม่นะคะ อันนี้คือต้องได้ซ่อมใหม่นะคะ นะ ต้องได้ซ่อมใหม่ แต่ถ้าแบบรอดเหมือนอันนี้แล้วมีหัวแล้วเนี่ยก็ โอ้ย ก็สิได้แฮงขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยนะคะเนาะ นี่เห็นบ่ ยังบ่ได้พ่นหยังเลย แต่ว่าน้องแบมนี่ ถ้าปลูกถืกช่วงจังหวะที่แบบดินมันมีความชื้นน่ะ เขาก็สิรอดให้หมดอยู่ค่ะ เพราะว่าเขารอดแล้วเขาทนไงคะ เขาทนแล้ง ทั้งที่บ่เคยให้น้ำเลยนะนี่ อันนี้บ่เคยให้น้ำ ยังบ่เคยได้พ่นหยังเลย แค่แช่ตอนที่ข่อยสิปลูกอะ ข่อยแช่ปุ๋ยตอนที่ข่อยสิปลูกอะ ตัวนี้นะคะ ยังไม่ได้พ่นหยังเลย เขาก็มีหัวแล้ว 3 เดือน โอ้ กะพอดีเห็นเขาลงคลิปอะ คนที่เขาปลูกมันเนาะ 2 เดือน 3 เดือนมีหัว ก็เลยอยากเบิ่งของเจ้าของนะคะ ว่ามันมีหัวคือเขาอยู่บ่ ก็เลยมาควักเบิ่งนะคะ ให้เบิ่ง ก็เริ่มมีหัวแล้วเนาะ ก็สู้ต่อไปเนาะ